สวัสดีพี่น้องหมุนป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมุนป่าหมุนป่า มาเบิ่งพ้อเห็ดหยัง พ้อเห็ดน้ำหมาก เห็ดหมากคือเห็ดกำกอพี่น้อง เนี่ย เห็ดน้ำหมากฝรั่ง แล้วก็เห็ดเผิ้งขาลาย ตุมุ มาจอบเด้นี่พี่น้อง มาจอบ กำลังสิออกขาลายตุมุ เห็ดเผิ้งหวานบ่ทันได้พ้อของแต่เขามา รอลุ้นสิมีเห็ดเผิ้งหวานบ่ บ่เอาตามาพี่น้อง เพราะว่ามาจอบ คันมาต่อจอบเห็ดเป็นจั่งซี้ล่ะ เผิ้งขาลายกำลังสิออกพี่น้อง อ๋อ พ้อแซ่บ พี่หานพ้อเห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง พี่น้อง เห็ดไข่มุก โกนมดหรือว่าไข่มุก เป็นจั่งซี้ สีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคักๆ มันมีคู่เหมือนอยู่ อันนี้เป็นสีชมพู โกนมดเป็นแบบนี้เด้อ เห็ดไข่มุก ไปพี่น้อง เพิ่งมาพ้อเห็ดอันนางรมพี่น้อง มื้อนี้ นางรมธรรมชาติ เอาคือมีหน่อยแท้ มีสองดอก คือบ่พ้อสีทองแน่เนาะ บ่แม่นลิ้นหมากะลักกิน หินหลายหลายพี่น้อง หินมากัดข่อยแหม ข่อยบ่ได้ใส่ส่งทหารมาซั่นแหล้วพี่น้อง หินเลยยองบ่นี่ เบิ่งสิเอาให้เบิ่งแม่นนี่ โอ้ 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 มันกัดเข้า หิน เบิ่งพี่น้อง ส่งอะ ส่งเฮ็ดออกกำลังกาย บ่แม่นแนวเอา หินยองคน เห็ดกอแม่นบ่ เขาเอิ้นเห็ดกอแม่นบ่นี่พี่น้อง หน้าสีชมพูนี่เห็ดกอเด้เนาะ เห็ดซ้ำมาปีบัดนี้มื้อนี้ มาจอบอีกคือเก่าพี่น้อง พี่หานได้เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งพะนะ ห้วย คือบ่มีอีกแน่ มันคือมีอันเดียว มีสองดอก ไปเลาะต่อพี่น้อง เลาะต่อ น้อง มาพ้อเห็ดมันปูใหญ่ ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยดอกบักใหญ่ เห็ดมันปูใหญ่ มีดอกเดียว มื้อนี้เห็ดมันปูใหญ่ชีฮอน เอาคือมีหน่อยแท้ล่ะ พ้อดอกเดียวเพื่อนละตี มีดอกเดียว โอ้ ดอกเดียวก็เอาโลดเนาะ เอาไปผัดให้เมลานี แม่นได้เห็ดซ้ำมาปีมื้อนี้พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งถุงผ้าข่อย นี่ พ้ออันเดียวหาหมู่มันเนาะ มันคือบ่มีหมู่ นี่พี่น้อง อันนี้เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดกอเนาะ โอ้โห มันเริ่มสิออกพี่น้อง เพราะว่ามันของแต่แดดมันแต่ฮ้อน ฝนกำลังเอื้อน ข่อยเห็นแวบๆ อยู่หม่องนี้แม่นหยัง ไปเบิ่งกันนะ เห็ดอะไรเนี่ย ว่าเห็ดมันปูบ่นี่พี่น้อง คือเห็ดมันปูแหละเนาะ พี่หานวอมาหาข่อยว่าพ้อเห็ดมันปูพะนะ นั่นเห็ดมันปูอีหลี อันที่สองหมู่มัน มันเอาห่างกันแท้หมู่ บ่ย้านผีหลอกติ คืออยู่ห่างไกลแท้ โอ้ สองอัน <laughs> เห็ดมันปู พี่น้อง พ้อไปแล้ว พ้อแล้ว พ้อแล้ว เป็นหมู่อยู่ โอ้ย มันแห้งจักหน่อยก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่พ้อ มื้อนี้ เห็ดมันปู น้องแนนเนาะ เบิ่งอ้ายมาเบิ่งนี่เอื้อย เอื้อยผู้พัน ข่อยมาพ้อเห็ดมันปู โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย สิได้ไปผัดให้เมลานี่มื้อแลงบัดนี้ เมลานี่มัก มามักลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่าอย่างมักเลยพี่น้อง โอ้ย มาจอมพ้อหม่องมันนี่ดี มันเคยออกตัวหม่องนี่ โอ้ ขอบคุณเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพุ้นน่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ของแท้เด้นี่ เห็ดมันปูของแท้ บ่แม่นของปลอม พันธุ์ใหญ่ มันเป็นของแท้ มันเป็นพันธุ์ใหญ่ มันบ่แม่นพันธุ์น้อย ของแท้ ของแท้จั่งซี้ต้องใหญ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือของแท้เด้ ของแท้ พุ้นน่ะ โอ้ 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 ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เอิ้นข่อยมานี่เนาะ ตากะ นั่น พี่หันว่าอีกแล้ว พุ้นน่ะ ดอกเห็ดเผิ้งหวาน ถืกกิน เห็ดเผิ้งหวานหน้าฮ้อนเอาบ่ได้ดอก ให้แมงลิ้นหมากินซะ มันเริ่มสิออกแล้ว ยุงกะยองคนพี่น้อง ยุงดีคักเด้อปีนี้เด้อ พี่น้อง เบิ่งนี่ผู้รู้อยู่กำลังสิออก นี่ เห็ดมันปูเด้ จะมาออกหกแท้ หกปานใดข้อยก็มาพ้อเนาะ โอ้ย จะแม่นตา บ่เคยมาหาฮอดปีจักเทื่อเด้ แม่นเห็ดมันปูบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งก่อน แต่คือ เว้ย ก็เห็ดมันปูคักๆ ตัวเนี่ย พุ้นน่ะ เนี่ย ไผว่าบ่แม่นเห็ดมันปู ตาคนเนาะ ตาหากินเนาะ ข่อยก็ได้ เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ มันฮ้อน อาทิตย์หนึ่งแหมเลย แต่ว่ามันมักออกจั่งซี้ล่ะ ออกฮ้อนๆ นี่ล่ะ เว้ย บัดนี้ เอา ลุยหา หาในป่าหกๆ อุ้ย หอม มันปูใหญ่พี่น้อง บ้านเพิ่นได้เก็บเป็นอันนั้นเนาะ แต่ว่าข่อยมันเป็นห่างๆ โอ้ย ส่ำนี้ก็เลิศแล้วเด้อพี่น้อง มันปูปีนี้ บ่ได้เห็นมักง่ายเด้นี่ ข่อยได้ส่ำมาปีเห็ดพี่น้อง แต่ว่าก็ดีใจได้ผัดแล้วนี่ ผัดมื้อแลงหอมๆ ใส่อันเนย อยู่ในป่ามันปู เอามวน ตาคนเนาะ หกปานใดก็มาหาพ้อ พุ้นน่ะ น้อยๆ ซะ บัดนี้โทรศัพท์เครื่องใช้ประจำ ลืมเอามา เอาเครื่องนี้มาแล้วลืมเครื่องประจำ ก็เลยใช้เครื่องนี้ได้บาดนี้พี่น้อง อันนี้คือเครื่องสำรอง เครื่องแท้ลืมจ่อย เอาเครื่องสำรองมา เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดหาดบ่ เออ คือเห็ดหาดบ้านเฮาบ่ แข็งๆ นี่ อันนี้ก็ออกแล้วนี่ จักหน่อยก็เห็ดไข่ก็สิออก เห็ดเผิ้งขาลายออกแต่เหิงบุพี่น้อง โอ้ย เฒ่าแล้ว โอ้ย เฒ่าแล้วไม่เอา ไม่เอา แก่แล้วเขาไม่กิน นี่ดูซิ อันนี้ก็แก่แล้วเหมือนกัน นี่ เอาแต่ดอกอ่อนๆ นุ่มๆ หยำกรุบๆ เฒ่าแล้วบ่เอาพี่น้อง เอาฝนฟ้าฮ้องมาแล้วเด้บาดนี้พี่น้อง เปียกในป่าซะบ่หมู่ข่อยนี่ มันเอาเนาะ โอ้ย นี่เด้ เอาได้บ่ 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 เผิ้งขาลาย นั่นเฒ่าอีกแล้ว เฒ่าไม่เอา อันนี้ก็สิเฒ่า เอาแต่กีๆ มันจั่งค่อยแซ่บ นี่ บ่เอาดอก เฒ่าแล้ว ไม่เอา ไม่เอา ไม่อร่อย เห็ดน้ำหมาก เอาไปแกงไปนึ่งผสม เอาฝนเทลงมาแล้วพี่น้อง หินกะยอง ยุงกะกัด ม่วนกุ๊บปีนี้เก็บเห็ด ฟ้ากำลังสิฮ้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ ป่าเขียวเขียวเขียว สภาพในป่าพี่น้อง <laughs> โอ้ย สภาพในป่า ยุงยอง อาวุธ <laughs> ยุงคักยุงแน่ เฮี้ยนพร้อมพี่น้อง อันนี้มาจอบได้นี่พี่น้องจ๋า อันนี้เขาเรียกว่าจอบได้นี่ <laughs> ท่านเอาอีหลีเด้อพี่น้อง ยุงเต็มอยู่ ท่านเอาอีหลี เอาเล่นๆ ได้นี่ <laughs> ต้นก็สิเป็นลักษณะนี้ หาเก็บเห็ดน้ำหมาก เห็ดซ้ำมาปีแกง เพราะว่าช่วงนี้ฮ้อนเอาพี่น้อง อีกบ่โดนเห็ดเผิ้งหวานก็คับโคก มันเป็นลักษณะนี้คับโคกแท้ เพราะว่าฝนสิตกอยู่นี่ มันเอา เอาแฮง ว้าย ยุง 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 ฟืนฝรั่ง อันนี้คือฟืนฝรั่งนะคะ ฝรั่งเมี้ยนฟืนไว้ จักหน่อยก็มาแกะเอาหน้าหนาว ถอนไว้ ถอนไว้ก็มาเอาซั่นดอกพี่น้อง มื้อนี้ ถ้าพี่หานนี่ ปีนี้ยุงนะ กระดักกระดอนะพี่น้อง ยุงหลาย ยุงทั้งยุงทั้งหินโตบักใหญ่ หินบ้านเฮาคือเฮาไปดำนาแหมพี่น้อง คือเฮาไปดำนาเลย เขียวดีบ่พี่น้อง เขียวชอุ่มพุ่มไสวเนาะ ฟ้าฮ้องมาลืมตึมเต้าแล้วพี่น้อง บึ้มบั้ม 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 พุ้นน่ะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่
Je suis au sapin.
นั่น พี่หานว่าฮอดอันต้นนั้นนั่นแล้ว นั่น แล้วสอดโพโลมาอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้น พี่หานนั่งถ่าข่อยแล้ว เห็นข่อยซ้ำบ่บุ <laughs> Alors t'as trouvé quoi chérie? มาแล้วพี่หานมาแล้ว มาแล้ว มาอ่างกันพี่น้องมาทุกคนสิอ่างกันให้เบิ่งนับดู
Je vais ramasser tout aussi.
Alors พี่หานได้ยัง โอ้ t'as des cèpes chérie.
Oui, j'en ai 4.
Quatre เอายันเลยเมียง อ่างกันมา ตายายอ่างกัน
Ah, mais c'est beau aussi. T'as tout ramassé aussi.
<laughs> อ่าง กัน
C'est quoi le gros? C'est une grosse girolle le gros là?
Gros girolle, il y a pleurote aussi.
Ah, des pleurotes aussi, dis donc.
Ouais, il y a pleurote aussi, voilà. <laughs> อีพอก็คือ
Ça va?
<laughs> หมานหมานพี่น้อง
C'est là aussi.
ถึงบ้านแล้ว แต่พี่พ่อ
Ouais.
นี่เห็ดเผิงหวาน อันนี้เห็ดมันปูเพาะ เห็ดมันปูยัง นี่เห็ดน้ำหมาก นี่เห็ดนางรม pleurote de pleurote พ่อกลหมด
Ah, t'as pris une golemotte?
น้อยสันเวียนเดปูเซียสิเลไว้ซะ
Oui. Une
เห็ดไข่มุก
vraie golemotte, hein. Une vraie golemotte.
เบเบกลหมด
Pour le pied, faut bien cuire, sinon.
เห็ดไข่มุกขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องจ๋า แหกหมานแหกหมาน